สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวดีต่อใจระหว่าง fivb กับสาวไทยของเรามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ แน่นอนเลยว่า fivb กับสาวไทยของเรานั้น ถือว่ามีความสัมพันธ์อันดีต่อกันครับ เพราะเรตติ้งของทีมชาติไทยของเรานั้นเป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนๆทั่วโลกอยู่แล้ว ซึ่งคลิปนี้แอดมินจะมาพูดถึงโมเมนต์น่ารักที่เป็นการตอกย้ำความเป็นลูกรักจริงๆครับ fivb ได้มีการโพสต์ภาพถึงสาวไทยของเรา แล้วก็มีการเขียนแคปชั่นว่าการเดินทางที่ประสบความสำเร็จสำหรับทีมไทย การคัดเลือกโอลิมปิกอาจจะจบลงไปแล้ว แต่เราจะจดจำความกล้าหาญและพลังบวกที่พวกเขาทีมไทยแสดงให้เห็นตลอดการแข่งขัน ถึงทีมไทยขอให้โชคดีในเอเชี่ยนเกม นี่แหละครับ fivb นอกจากที่จะอวยยศพูดถึงการทำผลงานหรือว่าการแสดงออกต่างๆ ของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราแล้ว ยังมีการทิ้งท้ายขอให้สาวไทยโชคดีในเอเชี่ยนเกมด้วย สุดยอดสุดปังเลยครับ ทั้งอวยยศทั้งชื่นชม ทั้งอวยพรน่ารักครับ